อันนี้อะไรนะครับน้าจอย
ไก่ต้มขมิ้น
ไก่ต้มขมิ้นนะครับ
ใช่
แล้วก็นี่ครับ signature ของร้าน
คั่วกระดูกหมู
พวก
หมกหน่อไม้หมูแล้วก็ต้มปลานิลค่ะ
เปิดทุกวันขายทุกวันได้หลายอย่าง
ครับพ่อค้าคนเก่าไปอยู่คนแล้วครับ
อ๋อพ่อค้าคนเก่าไม่อยู่เหรอ
ครับวันนี้คนใหม่มา
อ๋อคนใหม่โอเค
จอม
กุ้งจ่อมนะครับ
แหนมหม
แหนมหู มูนะครับ
มีไส้กรอก
ไส้กรอกนะครับเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่มสามทุ่มเลยนะครับก็จะมีแบบเผ็ดนะครับ เผ็ดแล้วก็ สวัสดีครับพงลูกชิ้นปลา Pong Channel สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับสวัสดีตอนเย็นๆนะครับสี่โมงเย็นก็อยู่ที่ตลาดครบวงจรเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาเดินดูกับข้าวของกินในตลาดมีอะไรมาขายบ้างนะครับจะพาเดินดูซอยที่หนึ่งซอยที่สองกันครับมีของกินอะไรมาขายมาลงบ้างนะครับไปดูกันครับนี่เลยเราก็อยู่หน้าร้านตัวเองครับร้านลูกชิ้นจังนะครับ ก็จะมีลูกชิ้นปลานุ่มนะครับ ปลากรอบนะครับไส้กรอกแดงนะครับแล้วก็มีผัก มีแตงมีผักกาดหอมอิตาลีนะครับ ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตรงข้ามร้านผมก็จะเป็นร้านลุงนวลนะครับกล้วยสวนนะครับของสวน มีขนุนด้วยนะครับ ร้านลุงนวลก็จะมีเป็นของสวนนะครับมีข่า มีข่ามีใบกะเพรามีมะละกอนี่ครับมะละกอลูกใหญ่ๆเลย เป็นของสวนจากคลองเก้านะครับ วันนี้มี ฝรั่งด้วยนะครับมีมะนาวนะครับมะนาว มีขนุนนะครับ มีมะพร้าวกล้วยครับกล้วยน่ากินมากวันนี้สวัสดีครับคุณป้า มาจากคลองเก้าเลยวันนี้ มาอุดหนุนได้นะครับอยู่ตลาดครบวงจรครับมาได้เลยซอยที่หนึ่งเดินตรงเข้ามาเลยครับ ตรงข้ามก็จะเป็นร้านยายโชห่วยไข่นะครับไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มนะครับ มีไข่ สวัสดีครับคุณยาย ไข่ก็มีตั้งแต่เบอร์ศูนย์จนถึงเบอร์สี่เลยนะครับเบอร์ห้าไม่มีเบอร์ห้าเป็นพัดลมครับ มาอุดหนุนยายได้นะครับใครจะสั่งนะครับไปไหว้ไปแก้บนได้หมดนะครับมา มาเลยนะครับตั้งแต่สองโมงเช้าจนถึงสองทุ่มครึ่งนะครับร้านยายเปิดก็จะมีเป็นของเครื่องครัวนะครับมีถุงนะครับ หอมกระเทียมพริกไทยนะครับ น้ำตาล เครื่องปรุงรสมีหมดครับเส้นเล็กเส้นใหญ่ขนมจีนนะครับ ขนมจีนถั่วงอกมีหมดนะครับ ผักดองมีหมดเลยปลาพริกแห้งนะครับ แล้วก็เครื่องแกงครับมาได้เลยครับร้านยายเปิดทุกวันครับ ยาวไปถึงนู่นเลยครับ ตรงข้ามก็จะเป็นป้าแจ๋ว ข้าวถึงน้ำลำไยนะครับ เฉาก๊วยนมสดน้ำเชื่อมนะครับสวัสดีครับป้าแจ๋ว
ฝนหยุดแล้วมากันได้เลยนะคะ
นี่วันนี้ฝนตกนะครับเพิ่งหยุดไปนี่เฉาก๊วยนะครับ
หา
อากาศร้อนๆมาได้เลยนะครับนี่ข้าวถึง เครื่องแบบแน่นๆเลยนะครับกระเฉาก๊วยครับเฉาก๊วย น่ากินมากนะครับมา
อุดหนุนได้ค่ะฝนหยุดแล
ค้รับ
ว
มีถั่วต้มด้วยนะครับมาอุดหนุนได้นะครับตลาดครบวงจรครับ ติดกันก็จะเป็นข้าวต้มใบเตยร้านป้าหนูครับข้าวต้มใบเตยห้าบาทสิบบาทยำปลาดุกฟูชุดละสี่สิบห้าบาทนะครับ นี่ข้าวต้มใบเตยนะครับ ก็จะมีเครื่องเคียงเยอะเลยนะครับเลือกได้ลูกค้ามาได้เลยนะครับเลือกได้มีทุกราคานะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ เดินตรงขึ้นไป สวัสดีครับคุณยาย
จ้าสวัสดีค่ะมาได้นะจ๊ะฝนหายแล้วจ้า
กำลังจัด
ช่วยกันอุดหนุนนะจ๊ะ
ครับมาเลยฝนหยุดแล้วนะครับวันนี้ ตรงข้ามก็จะเป็นร้านข้าวสารพี่เจี๊ยบนะครับ ก็จะมีขนมหวานนะครับขนมหวานถุงละสิบบาทนี่มีหลายอย่างเลยนะครับ สิบบาทเลยนะครับ สวัสดีครับพี่เจี๊ยบ แล้วก็เป็นข้าวสารนะครับ ข้าวสาร นี่ครับเบอร์โทรโทรสั่งได้นะ ข้าวหอมข้าวเหนียวนะครับ ข้าวกล้องมีหมดนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอยู่นี่หมดเลยนะครับมาได้ครับตลาดครบวงจรตรงข้ามก็จะเป็น ไก่ต้มน้ำปลาครับ ไก่อบโอ่งนะครับนี่ ขายทุกวันเปิดทุกวันนะครับมีแบบเป็นตัวนะครับตัวก็มีนะครับตัวใหญ่ๆครึ่งตัวก็มีนะครับแบบสับให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นข้อเข่านะครับเป็นคอนะครับเป็นปีกบนนะครับ สั่งได้นะครับ มาอุดหนุนได้ตลาดครบวงจรนะเปิดทุกวันครับ ติดกันก็จะเป็นร้านป้าอู๊ดนะครับ เครื่องดื่มเย็นๆนะครับน้ำเย็นๆเป๊ปซี่โค้กนะครับมีหมดนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นพี่ฉัตรชัยข้าวนึ่งอบไอน้ำนะครับมีข้าวเหนียวข้าวหอมมะลินะครับ ตอนนี้สี่โมงเย็นเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดนะครับลูกค้าก็เดินกันเต็มเลยนะครับก็จะมี
ครับผม
สวัสดีครับ ก็จะมีข้าวเหนียวนะครับข้าวหอมมะลินะครับข้าวกล้องข้าวเสาไห้นะครับข้าวไรเบอรี่นะครับ
รี่เข้า
เปิดตอนเช้าก็มีขายตอนเช้านะครับ
ครับ
หกโมงเช้าจนถึงสิบโมงเช้าแล้วก็บ่ายสองโมงที่ในตลาดนะครับจนถึงสองทุ่มครึ่งนะครับมาได้เลยนะครับตลาดครบวงจร
สามทุ่มครับ
ถึงสามทุ่มเลยนะครับโอเคเหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็นร้านใหม่ ร้านใหม่เหมือนเดิมสวัสดีครับน้องใบเฟิร์น นี่ ร้านผัดไทยคนลุมนะครับ มีผัด
สั่งได้นะคะยี่สิบห้าบาทเลย
มีผัดซีอิ๊วนะครับยี่สิบห้าบาทนะผัดซีอิ๊วผัดวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็ผัดเส้นเล็กนะครับแล้วก็มีผัดมาม่าโอ้ผัดมาม่าแบบ ห่อไปใส่ถุงไว้เลยนะครับผัดมาม่าอร่อยนะครับอร่อยยี่สิบห้าบาทเองนะครับมาอุดหนุนได้ หน้าตลาดนะครับ ติดกันก็จะเป็นป้าแหม่มป้าแหม่มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
มีไข่ค่ะ ไข่เป็ด ไข่เค็มค่ะ ไข่ขาวไม่เค็มจัดค่ะ
โอเค อันนี้ไข่ทอดมัน
วันนี้ไข่ทอดมันหมูไม่มี
ทอดมันหมูไม่มี
ขนมเปี๊ยะสุพรรณ
โอเคมาอุดหนุนได้เปิดทุกวัน เบอร์โทรนี้โทรสั่งได้เลยโทรสอบถามป้าได้ หรือว่ามาอุดหนุนที่ตลาดได้เลย ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว ตรงข้ามก็เป็นพี่ยันพี่ยันสวัสดีครับ
เต็มร้านเลยครับ
<laughs> พี่ยันนะครับวันนี้มีส้มโชกุนนะครับ เงาะเอ่อเงาะนะครับนี่เงาะโรงเรียนมังคุดครับสามโลร้อย ฝนเพิ่งหยุดไปครับฝนตกแต่สิบโมงเช้าเลยนะครับ ก็จะมีเงาะครับนี่เงาะห้าสิบห้านะครับโลหนึ่ง ร่อนๆเลยอร่อยนะครับแล้วก็มีทุเรียนนะครับหมอนทองนี่เลยครับ หน้าตลาดมาได้เลยนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นเครื่องแกงใต้นะครับสวัสดีครับแม่ค้า วันนี้มีอะไรบ้างวันนี้
นี้ไม่มีของเลยของมาพรุ่งนี้ค่ะ
ของมาพรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้ก็มีสตอนะครับพรุ่งนี้มาได้ใครดูคลิปมานะครับ
สตอแกะก็มีจ้ะ
อ๋อสตอแกะก็มี
ใหญ่มากเลย
อ๋อนี่ครับแต่ผักนะครับ ก็จะมีพริกแกงนะครับ
ของมาลงพรุ่งนี้ค่ะ
ครับของมาลงพรุ่งนี้มาได้นะครับมีเป็ดใต้ ส้มใต้แล้วก็มีกับ อ๋อวันนี้มีน้อยนะครับมีกับกะปิกุ้งแท้นะครับ วันศุกร์วันเสาร์ใช่ไหมครับโอเคลูกค้ามาได้นะของใหม่ๆแต่วันศุกร์วันเสาร์นะครับตลาดครบวงจรครับมาได้เลยเดินตรงเข้ามา ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับคอนด็อก นะครับสวัสดีครับ กำลังจะทอดนะครับเพราะว่า ฝนเพิ่งหยุดเพิ่งมากันได้ครับเพิ่งมาถึง มาได้ครับเปิดทุกวันนะครับตลาดครบวงจรมาอุดหนุนได้เลย ตรงข้ามก็จะเป็น พี่นกเอี้ยงนะครับพฤกษาซาบะนะครับสวัสดีครับพี่นกเอี้ยง นี่เพิ่งทำขึ้นร้อนๆเนี่ยปลาซาบะร้อนๆน่ากินมากเลยนะครับตัวแบบใหญ่ๆเลยนะครับ ก็จะมีปลาซาบะ นะครับข้าวหน้าหมูซอสญี่ปุ่นข้าวหน้าไก่เทริยากินะครับปลายากิโซบะหมูไก่นะครับร้านพี่นกเอี้ยงก็เปิดทุกวันนะครับหน้าตลาดเลยครับซอยที่หนึ่งเดินเข้ามาเลยนะครับก็จะมี ทอดมันนะครับทอดมันทำเองครับ อ๋อวันนี้ถุงทองไม่มีอันนี้เป็นปลาเห็ดนะครับแล้วก็เป็นทอดมันปลากายนะครับ วันนี้ฉุกละหุกเพราะว่าฝนตกนะครับ ลูกค้ายังไม่มาสี่โมงเย็นแล้วฝั่งนี้ก็ป้ามนก็หยุดหน้าตลาดดูครับฝนเพิ่งหยุด รถติดฝนเพิ่งหยุดครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เวฟแอนหวานยำพี่เอนะครับยำมั่วสวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีค่ะพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วนะครับอากาศกำลังเย็นสบายเป็นยำสดนะครับ มีน้ำยำจำหน่ายนะครับโทรสั่ง แม่ค้าได้นะครับ ก็จะมียำนี่ครับเมนูยำลูกค้าเลือกได้เลยนะครับมีหลายยำนะครับหน้าตลาดเดินครับตรงเข้ามาซอยที่สองครับตรงข้ามก็จะเป็น ร้านลอตเตอรี่นะครับ ฉลากนะครับใครอยากได้ฉลากรางวัลนะครับ มีทุก อย่างครับ สวัสดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซูชิข้าวปั้นนะครับ มีสิบบาทห้าบาทสิบบาทนะครับหน้าตลาด ลูกค้าเลือกเองได้นะครับ มาอุดหนุนได้เปิดทุกวันนะครับตลาดครบวงจร มาได้เลยสวัสดีครับแม่ค้า ตรงข้ามก็จะเป็น ลุงต้นประแดงขนมครกนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ขนมครกร้อนๆฝนตกก็ยังมาขายนะครับเป็นขนมครกทรงเครื่องครับ
ขายอยู่นะคะ
นี่ครับขนมครกสด
ไส้ค่ะ กะทิ
นี่มีผักมี มีหลายหน้านะครับหลายไส้นะครับ
พร้อมที่จะขายแล้วมาอุดหนุนกันได้นะคะ
พร้อมนะครับ มาอุดหนุนได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวัสดีครับคุณป้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้มีหลายอย่างเลยค่ะ
เท่าไหร่คะ
สามห้าสามอย่างร้อยรวมได้หมดเลยนะคะ
วันนี้มีหลายอย่างนะครับนี่
เค้กกล้วยหอมยี่สิบ
เค้กกล้วยหอมยี่สิบทุกอย่างสามสิบห้าบาทสามอย่างร้อยนะครับมาได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับกรอบอร่อยกล้วยฉาบนะครับมีหลาย รสชาตินะครับลูกค้าเลือกได้เลยอยากได้แบบไหนนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นนี่ครับไก่ไก่ทอดปักใต้นะครับไก่ทอดปักใต้นครศรีธรรมราชนะครับ ก็จะมีข้าวหมกไก่นะครับ ข้าวหมกไก่ต้มไก่ทอดนะครับแล้วก็เป็นไก่ทอดสวัสดีครับ ไก่ทอดร้อนๆเลยนะครับ มีเบอร์โทรให้นะครับโทรสั่งได้นะครับหรือว่ามาอุดหนุนที่ตลาดครบวงจรเราได้เลยนะครับมีเป็น มีเป็นโครงนะครับ เลือกได้เลยครับซี่โครงนะครับ นี่ลูกค้ามาเยอะครับเห็นไหมทอดร้อนๆที่ตลาดนะครับตรงข้ามก็จะเป็น สวัสดีครับป้าแดง
สวัสดีครับกบสองร้อยตัว
ตกสองร้อยตัว เหลืออยู่ประมาณห้าสิบตัว พอดีฝนหยุดก่อน
ผลเดือนกัน
เดี๋ยวมามาอีกรอบ
แล้วหมูกระเทียมพริกไทยค่ะ
รับรอง อ๋อมีหมูกระเทียมพริกไทย
ค่ะแล้วแกงปลากด ปลาแม่น้ำหน่อไม้ดองแล้วต้มจับฉ่ายแกงส้มผักรวม
ครับ ครับ นี่
อะไรดีคะ
ยำกบอร่อยอร่อยนะครับยำกบแห่งประเทศไทยต้องร้านป้าแดงเลยมา
ค่ะ
มาได้นะครับเดี๋ยวใครมาช้าหมดก่อนนะครับโอเคมาอุดหนุนได้เลยนะครับตลาดครบวงจรครับ ตรงนี้ก็เป็นหมูสเต๊ะนะครับคุณอ้อนนะครับสวัสดีครับ กำลังย่างแบบร้อนๆนะครับมีชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ ชุดเล็กชุดใหญ่นะครับมีกรอบนะครับโทรสั่งแม่ค้าได้หรือมาอุดหนุนที่ตลาดครบวงจรได้นะครับ ของเราตลาดเปิดทุกวันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคุณแม่พี่ใหม่สวัสดีครับ เป็นปลานิลทอดนะครับ วันนี้มีปลาราดพริกด้วยนะครับ ปลาราดพริกนะครับแล้วก็มีน้ำพริกนะครับ ไก่ตุ๋นฟักมะนาวดองนะครับมาอุดหนุนได้นะครับเปิดทุกวันตัวใหญ่เลยปลานะครับทอดร้อนๆเลยนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นไก่ทอดเกาหลีคุณแม่นะครับคุณแม่แจ็คเรานะครับเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่มสามทุ่มเลยนะครับก็จะมีแบบเผ็ดนะครับ เผ็ดแล้วก็ ไม่เผ็ดแล้วก็แบบเขย่ามีอะไรบ้างครับแม่
มี ชีสบาร์บีคิว
อ๋อโอเคมีชีสบาร์บีคิววิงแซบนะครับมาอุดหนุนแม่ได้สั่ง ไลน์แมนได้นะครับหรือว่ามาอุดหนุนที่ตลาดครบวงจรได้เลยครับ เดินตรงไปก็จะเป็น นี่เลยสวัสดีครับแม่ค้า ทุกอย่างยี่สิบครับ มีผักดองนะครับมีอะไรบ้างครับมี
มีแกงหน่อไม้แกง
แกงหน่อไม้แกงเปิดนะครับ
แล้วก็ผักกาดดองเสี้ยนดองหอมดอง
กาดดอง เสี้ยนดองหอมดองครับ
แล้วก็มีแจ่วปลาร้านี่เป็นปลาทูปลาร้าแล้วก็จะมีกุ้งจ่อม
แจ่วปลาร้าครับ ปลาทูปลาร้า กุ้งจ่อมนะครับ
แหนมหม
แหนมหูมูนะครับ
มีไส้กรอก
ไส้กรอกนะครับ
อันนี้เป็นไส้กรอกหมูแล้วก็เป็นหม่ำเนื้อค่ะ
หม่ำเนื้อครับอันนี้เส้นละหกสิบบาท
ใช่ค่ะเส้นหนึ่ง
โอเคเส้นหนึ่งแล้วก็มีแบบน้ำพริกเป็นกระปุกนะครับ กระปุกละยี่สิบนะครับมีน้ำ มีตะแดงแมงดาแจ่วบองปลาร้าสับตะแดงนะครับ นี่อร่อยครับมาอุดหนุนได้ครับตลาดครบวงจรเปิดทุกวันนะครับเดินตรงเข้ามาตรงกลางก็จะเจออะไรแม่ค้ายืนแบบยิ้มอยู่รอเลยครับมาได้เลยนะครับ ตรงข้ามนี่คุณลุงนะครับ
บ้าบินบ้าบิน
บ้าบินมะพร้าวนะครับ นี่ร้อนๆเลย
ครับ
แบบ
ร้อนๆ
ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ
ชอบแบบไหนสั่งได้
ชอบแบบไหนลุงบอกว่าบอกได้นะครับจะเอาแบบเกรียมแบบนุ่มนะครับหรือแบบ
กรอบนอกนุ่มใน
<laughs> กรอบนอกนุ่มในเนี่ยบอกลุงได้เลยเดี๋ยวลุงจัดให้นะครับลุงก็เปิดทุกวันนะครับมาสั่งได้นะครับที่ตลาดเลยนะครับเดินเข้ามาซอยที่สองครับมาอุดหนุนได้เลยนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นร้านหมูพวงอาหารอีสานนะครับ สวัสดีครับพ่อค้า ก็จะมีหมก ไก่ฟรี หมกหน่อไม้ ห่อหมก หมกปลาดุกนะครับ ก็มีหมูพวงนะครับเป็นพวง แล้วก็เนื้อเนื้อพวงด้วยนะครับกำลังทอดนะครับ มาได้เลยตอนนี้กำลังร้อนๆนี่มานี้ ชอบร้านพี่เขามากพี่เขาเปลี่ยนเมนูตลอด แบบลูกค้าจะได้แบบ มีแบบเลือกได้หลายอย่าง
ครับลูกค้าคนเก่าไปอยู่พุ่นแล้วครับ
อ๋อพ่อค้าคนเก่าไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ครับวันนี้คนใหม่มา
อ๋อคนใหม่โอเคอันนี้พ่อค้าคนใหม่นะครับ
ครับครับ
มีอ่าวันนี้ลุยสวนนะครับมีลุยสวน
ลุยสวนของจริงครับ
ครับเห็นไหม
ไก่ก็จะขายนะ แต่เขาไม่มีมือค่ะ
อ๋อ ไข่ก็มีครับ เมนูเนี่ยชอบพี่เขาชอบแบบ พี่เขาชอบทำแบบอะไรแบบ หลากหลายดีนะครับ มีลุยสวนนะครับมาทั้งสวนเลยครับ ยกมาทั้งสวนเลยอยากได้แบบไหนนะครับนี่ปูอัด ไข่กุ้ง
เชิญได้เลยครับตัวละสิบบาท
สาหร่ายนะครับ ห่อละสิบบาทนะครับเดี๋ยวน่ากินครับวันนี้จะมา กินตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวมาซื้อพี่เขา แล้วก็มีขนมจีบนะครับมีไข่ครับมีไข่ นี่มาอุดหนุนได้นะพี่เขาเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันเลย เปิดทุกวันเลยสามโมงเย็นก็ได้ทานแล้วนะครับ
แล้วเจอกัน
ครับตรงข้ามก็จะเป็นติดก็จะเป็นขนมจีบนะครับสลัดโลสลัดโลอร่อยมากนะครับ อันนี้รับประกันเลยอร่อยน้ำจิ้มก็อร่อย
ร้องมากเลยค่ะ รอแต่ลูกค้า
รอแต่ลูกค้าดีนะฝนหยุดไปถ้าฝนไม่หยุด
ใช่ค่ะ
<laughs> อย่าเหมือนเมื่อวานนะครับ
ใช่
ดีนะยังตกแบบไปก่อนถ้าเป็นตกแบบห้าโมงเหมือนโอ้โหเมื่อวานนี่แย่เลยนะครับ
เนาะเนาะ ค่ะ ค่ะ
ที่เขามีเอ่อน้ำยำเอ่อน้ำ
จิ้มค่ะ
<laughs> น้ำจิ้มขายนะครับน้ำจิ้มขายก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหลอดไฮเทคนะครับขนมจีบนะครับนี่เห็นไหมครับ
เดี๋ยวหลอดอร่อยมากค่ะ
เห็นไหมครับ ห่อร้อนๆทุกวันนะครับมาอุดหนุนได้เลยนะครับตลาดครบวงจร
จ้ามาทุกวันเลยจ้า
ซอยตรงกลางเนี่ยเยอะสุดกับข้าวนะครับมาได้เลย
ถ้าบอกว่ามาจากช่องน้องอะเดี๋ยวซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลย
โอเคครับถ้ามาจากช่องผงลูกชิ้นปลาเนี่ย
ช่องอะไรนะอ่านนุพงศ์
ผงลูกชิ้นปลา Channel นะครับ
จ้า โอเค
บอกได้
ใช่ ถ้าใครมาแล้วบอกว่ามาจากช่องน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเพิ่ม <laughs> เดี๋ยวราคาเพิ่มนะครับ
ไม่เพิ่ม ขายราคาเดิมแหละ
<laughs> โอเคสวัสดีครับพ่อค้า
สวัสดีครับ
ข้าวหลามนะครับ ยี่สิบบาท มีนี่ครับ มีข้าวหลามมีข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวดำยี่สิบบาท
เหนียวขาวเหนียวดำจ้า
เปิดขายทุกวันหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ทุกวัน
แล้วแต่พี่จะว่าง
วันไหนที่ว่างจะมาถ้าวันไหนไม่ว่างไม่มานะครับก็ตามหาได้นะครับ
วันไหนที่ว่างจะมา ลุ้นเอาลุ้นเอา
ลุ้นเอาพ่อค้าบอกเหมือนจับฉลากครับลุ้นก่อน เดินไปก็จะเป็น ครับสวัสดีครับเป็ดพะโล้นะครับ ร้านพี่ใหม่ร้านพี่โอครับเป็ดตัวใหญ่ๆคอหัวมีหมดครับเลือดตูดนะครับ นี่มาอุดหนุนได้นะครับขายทุกวันครับ ข้างหลังก็จะเป็นเหลาเหลาอาหารอีสานนะครับ
อาหารอีสานค่ะแวะก่อนเลยจ้า
สวัสดีครับแม่ค้า
แม่ค้าหน้าคุ้นๆอีกแล้ว
หน้าคุ้นอีกแล้วแม่ค้าคุ้นมากวันนี้มีอะไรบ้างครับเมนู
วันนี้มียำเล็บมือนาง มีตับหวาน น้ำตกหมู ลาบเป็ด ก้อยคั่วหมู ลาบหมู ลาบปลาดุก ไข่พะโล้ไข่คากิ ต้มยำซี่โครงหมู ต้มแซ่บเครื่องในหมูอ่อมหมู หมกหน่อไม้หมู แล้วก็ต้มปลานิลค่ะ
เปิดทุกวันขายทุกวันนะครับมาอุดหนุนได้ครับเจอแม่ค้านะครับทักได้แม่ค้าอยู่ทุกวัน
ขายทุกวันค่ะ จ้า
มาอุดหนุนได้เลยครับ ติดกันก็จะเป็นร้านวัฟเฟิลนะครับ มีแบบไม้แบบไส้กรอกนะครับสิบบาทนะครับแล้วก็มีแบบเป็นแผ่นนะครับ เป็นนมสดนะครับวอฟเฟิลนมสดนะครับก็จะมีข้าวโพดนะครับมีมะพร้าวนะครับลูกเกดผลไม้รวมช็อปชิปนะครับเปิดทุกวันขายทุกวันมาอุดหนุนได้เลยนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็น ร้านข้าวโพดพี่ใหม่นะครับข้าวโพดต้มนะครับหวานๆนะครับ ยังไม่ได้ขายเลยครับเดี๋ยวก็ได้ขายนะครับมาอุดหนุนนะครับ ลงที่แตงได้มีไตปลาครับ
ไตปลา
แกงไตปลานะครับ แล้วก็มีนะครับ แกงส้มนะครับอันนี้แกงเขียวหวาน อันนี้อะไรนะครับน้องจอย
ไก่ต้มขมิ้น
ไก่ต้มขมิ้นนะครับแล้วก็นี่ครับ signature ของร้าน
คั่วกระดูกหมู
คั่วกระดูกหมูนะครับแล้วก็พะแนง แกงหอยขมนะครับ พะโล้นะครับผัดสตอ นะครับข้าวปิ้งนะครับมาอุดหนุนได้นะครับร้านน้องจอยเปิดทุกวันขายทุกวันนะครับตลาด